นี่น่าดูหรือเปล่านี่คือกั๊กนักรักซะเลยนะฮะคืนนี้ได้ดูกันแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราต้อนรับนักแสดงจากละครเรื่องนี้กันดีกว่านะฮะวันนี้มากันหกคนเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
สวัสดีครับ
คึกคักเลยสตูดิโอของเราแต่เช้า
นี่ต้อนรับ
ตื่นกันหรือยังคะเช้าหน่อยนะ
ยังฮะ
ยังฮะ
<laughs> โอเค พร้อมเพรียงมากก่อนอื่นให้แต่ละคนแนะนำตัวค่ะ พร้อมกับ character ในละครหน่อยละกัน
ใช่เลย
พลอยก่อนก็ได้ค่ะสวัสดีค่ะพลอยมนค่ะ
พลอยก่อนก็ได้ค่ะ
รับบทเป็นพลอยค่ะ เป็นพี่สาวคนโต
อืมรับบทเป็นพลอยด้วย
ใช่ค่ะ
ชื่อคล้ายๆตัวจริงเลย
อืม
ก็คือชื่อชื่อเหมือนกันเลยค่ะ
เอาเหรอเอ่อโอเคอ่ะไปต่อ
ใช
สวัสดีค่ะยูเคนะคะ รับบทเป็นโอปอค่ะ น้องสาวคนเล็กสุดค่ะ
อ่า
อืม อ่ะส่งไมค์ด้วยลูก
อ๋ออ๋อ
อาจจะต้องยื่นไมค์กันนิดนึง
ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะเดน่านะคะ รับบทเป็นมุกค่ะ เป็นลูกสาวคนกลางค่ะ
<laughs> ครับผมลูกสาวคนกลาง
ใช่ค่ะ
ครับพีทพลครับ รับบทเป็นหยกครับ เป็นอาของเด็กๆครับ
อ่าคุณอาพีท
ครับผมเบสครับรับบทเป็นกวินครับก็เป็นเหมือนเป็นเพื่อนข้างบ้านฮะอ่า
ครับ โอ้เพื่อนข้างบ้านนี่เดี๋ยวมีอะไรต้องคุยกันเยอะ
ค่ะ
ครับผม <laughs> อ่าได้สิฮะ
เราอยากจะรู้นิสัยของเพื่อนข้างบ้านเหลือเกินว่าเรา อยากรู้อยากเห็นหรือเปล่า <laughs> คนสุดท้ายฮะ
สวัสดีครับนัทครับก็เป็นลูกชายของพี่ตุ้ยกับพี่โดนัทครับ
แหม
แหม
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
นี่เกือบเชื่อแล้วนะเกือบเชื่อแล้วนะ
เป็นบุริตครับบุริตก็จะเป็นเหมือน ซี อี โอ ของบริษัทเป็นเหมือนเจ้าของบริษัทอะไรเงี้ย
ครับผม
เป็นมารหัวใจหรือเปล่า
อืม ซึ่ง
เป็นแบบคนที่จะมาคอยแบบเขาเรียกว่ายื้อแย่งนางเอกหรือเปล่า
ใช่ครับมันเหมือนเราเราแอบหลงรักลันตาก็คือพี่โดนัทตั้งแต่สมัยเรียนอยู่เมืองนอกด้วยกันเรียนที่อเมริกาครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
อเมริกาบางนาครับ
โอ้ยอุ้ย
ใช่
โอ้ยกำลังจะเล่นเลยอ่ะ
เตรียมมาแล้วเตรียมมา
แล้ว
ดี
แล้ว
เราก็แบบ
ไม่เล่นซานฟานซานฟานลินเวิลด์
เอ้ย
แล้วเราก็แบบชวนเขามามาทำงานที่บริษัทเราในตำแหน่ง
ค่ะ
ซี โอ โอ เพราะเราก็แบบแอบชอบเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องดูว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงครับ
อ่า
ครับผม
อืมซึ่งเรื่องนี้
ชิงรักหักสวัสดหรือเปล่านะ
เกี่ยวกับแบบ family มากๆเลยเป็นแบบละครครอบครัวแล้วก็เกี่ยวกับคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวด้วยอยากถามทั้งสามคนเลยว่าร่วมงานกับพี่ตุ้ยเป็นยังไงบ้างเป็นคุณพ่อที่ดุไหมหรือว่าใจดี
ครับ อืม
พลอยว่าไง
พลอยเหรอคะก็ตอนแรกก็กลัวเหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยเจอนี่คือแบบเรื่องแรกที่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ไม่ดุเลยค่ะ แล้วก็น่ารักทั้งแบบตอนทำงานแล้วก็ตอนแบบไม่ทำงานเขาก็จะคอยสอนคอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมก็ถือว่าเป็นโค้ชที่ดีสำหรับในด้านการแสดงของเราด้วย
ก็ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ขี้แกล้งด้วยค่ะ ก็คือเด็กเด็กๆก็คือสามารถเล่นแบบจับอะไรคือไม่ต้องกังวลเลยอะค่ะพี่ตุ้ย
ที่แกล้งด้วย เช่นเช่นได้ไหมพี่ตุ้ยเขาแกล้งยังไงอยากรู้ว่าเวลาพี่ตุ้ยเขาอยู่ในกองละครเขาเป็นคนยังไงอ่ะเออ
เขาแหย่คนอื่นยังไง
เขาก็เขาแหย่ทุกคนนะคะ
เหรอ
แบบ ไม่รู้ว่าแต่ว่าหนูรู้สึกว่าเขามีอำนาจมาก
เอ
อ๋อ
เขามีอำนาจในการที่จะ
ก็คือ
อ
แบบทำอะไรก็ได้ ใช
อืม
แต่เรื่องนี้เขากินหมูกระทะกันบ่อยไหมพี่อู
่
ตัวอย่างคือเอะอะ
เอะอะชวนกินหมูกระทะเรียกว่าเป็นคนอบอุ่นนั่งอยู่หน้าเตาตลอด
ใช่ค่ะ
เออ
เวลา
ก็คือ prop แน่นมาก
โอ้ตัวแตกไหม
ยู
ละครเรื่องนี้เรากินกันแบบเยอะไหมในฉาก
โอ้ยโอ้ยอะไรเป็น
อ่ามีคนหัวเราะยังไงเรา
คือ
โอ้โหพลอยมนนี่คือบวมสุดๆ กินตลอดเวลาฮะ
ก็คือถ้าตอนนี้มองแล้วก็มาดูตัวจริงตอนนี้ก็คือใครเอ่ยไม่เหมือนกันแล้วนะคะตอนตอนนั้นน้ำหนักเยอะมากค่ะ เป็นแบบช่วงพีคๆเลยอ่ะ
เป็นช่วงแบบลูกชิ้นอะ
เฮ้ยเราก็แบบ
อย่าบูลลี่
ลูกชิ้นเท่ากับน่ารักใช่ไหม
น่ารัก
น่ารัก
น่ารักยูเคล่ะร่วมงานกับทั้งพี่โดนัทแล้วก็พี่ตุ้ยเป็นยังไงบ้างคะใครดุกันไหมแอบแอบกระซิบพี่ได้นะ
ก็จริงๆ ทั้งคู่เขาก็ใจดีกันมากๆเลยนะคะ เหมือนแบบเขาก็ friendly แล้วก็คอยช่วยค่ะ มีอะไรเขาก็เหมือนแบบปรึกษาได้ตลอดประมาณนั้นนะคะ
อืม
ใจดีมากๆ ใช่ค่ะ
ขอถามอายุหนูได้ไหมลูกหนูกี่ขวบแล้วนะ
เออตอนนี้เหรอคะตอนนี้ สิบสาม แล้วค่ะ ใกล้จะ สิบสี่ แล้ว
เก่งมาก
แต่ตอนนั้น
แต่ตอนนั้นอ่ะไม่เป็นไรนะฮะอ่ะไปต่อดีกว่านะฮะเดน่า
ค่ะ ก็ตอนที่ทำงานกับพี่ตุ้ยก็พี่ตุ้ยเหมือนเป็นพ่ออีกคนไปเลยอะค่ะ
เป็นพ่ออีกคนไปแล้ว
ใช่ค่ะเวลาอยู่นอกฉากก็ก็อย่างที่พี่พลอยบอกแบบคอยสอนเราตลอดเวลา
อืม
ก็เหมือนเป็นพ่ออีกคนไปเลยใช่ค่ะ
ก็คือดูแลเราด้วย
ใช่ค่ะดูแลเราด้วย
นอกจากเล่นละคด้วยกันแล้วใช่ไหม
ใช่
ทีนี้ไปข้างหลังก่อนพี่อู๋
ค่ะ
ครับ
คุณเบส
ครับผม
คุณนอกจากจะรับบทเป็นเพื่อนข้างบ้านแล้ว คุณยังต้องเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างซ้อมหนักไหม
ก็จริง
เอาต้องถอดโชว์แล้วป่ะ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
มีคนหิว
เนี่ยเอม
แซวเล่นค่ะแซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
ๆ ก็จริง ๆ ถามว่าซ้อมหนักไหมก็ไม่หนักมากครับ จริง ๆ เป็นคนว่ายน้ำเป็นอยู่แล้ว
อืม
คือเคยเรียนว่ายน้ำตั้งแต่เด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เหมือนกับว่าก็ว่ายท่าแบบพวกแบบฟรีสไตล์ผีเสื้ออะไรเงี้ยพอได้อยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับผม
ก็ถือว่าพอได้แล้วก็เรื่องนี้ก็คือมาแบบว่าเขาเรียกว่าโชว์กล้ามแน่นๆ
ครับ
เพราะแน่นอนว่ายน้ำอ่ะไม่มีใครเขาใส่เสื้อว่ายน้ำกันหรอก
แน่นอนฮะ
ใช่ว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูเลยนะฮะเอาทีนี้พี่พีทบ้าง
ครับผม
คุณอา
คุณอาของเราเป็นยังไงบ้าง
นึกว่าศิลปินเกาหลีวันเนี้ย
ศิลปินเกาหลี
ทำไมพี่พีทใส่แมสอยู่คนเดียวเลยครับ
เจ็บคอฮะ
โอเคโอเค นึกว่าคุมโทนไงแบบว่า
คุมโทนคุมโทน
ดำ
อ่ะพี่เป็นยังไงรับบทเป็นคุณอาในเรื่องนี้
ใช่ครับ ก็จะคอยเอ่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น General Bay ให้กับเด็กๆนะฮะแล้วก็เป็น
จี บีจี บี
จี บี General Bay ให้กับเด็กๆ แล้วก็รวมไปถึงแบบว่าเป็นคนที่คอยเอ่อเชื่อม แล้วก็ทำความสร้างความเข้าใจให้กับเด็กๆ กับเอ่อตัวลันตาให้เด็ก ๆ เปิดใจ
อ๋อ
นะครับ
คือเหมือนเป็นสะพานเชื่อมให้กับ
ใช่
พี่โดนัทพี่ตุ้ยแล้วก็
ชอบพี่เล่นเป็นน้องชายพี่ตุ้ยฮะแต่น่าจะเป็นคนคนละแม่กัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แซวตัวเองเสร็จสรรพอ่ะทีนี้เรื่องย่อบ้างมันเป็นยังไงแบบว่าเออเส้นเรื่องที่เขาแบบว่าจะเล่าเรื่องเน้นๆไปทางไหนฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
เอาแบบที่ไม่ spoil นะพี่พีท
ก็จะมีพระเอกแล้วก็นางเอกนะครับ แค่นี้ครับ
พี่พีท
นี่พี่จะเอาอย่าง
เมื่อกี้คือ
ใช่ฮะ
นี้จริงๆเหรอ
คาด
เป็นเส้นเรื่อง
คนดูกำหมัด
หวัง
ก็
แล้วนะ
คาดหวัง
จะเป็นเรื่องของเอ่อครอบครัว
ครับ
อ่า
นะครับ
เป็น romantic comedy ไหมคะพี่พีท
มีพ่อ มีลูก
มีพ่อมีลูกมีแม่
มีเพื่อนบ้าน
คือจริงคือเรื่องเนี้ยเส้น
มี
อ่ะ
เรื่อง
น้อง
ตัดเข้าโฆษณาเลยได้ไหม <laughs> ไม่ได้รู้อะไรจากคำตอบพี่พีทเลย
ไม่ใช่แบบไม่อยาก spoil
ไม่อยากพูดเยอะเนาะ
คือถ้าเราก็จะ spoil เล
เออ
อ๋อ
ยอะไรอย่างนี
อ๋อโอเคถ้างั้น้รูดซิปดีกว่า
พลอยมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมไหมคะเมื่อกี้
ยังไม่พูดดีกว่า
ไม่คือจะบอกว่าเส้นเรื่องคือแบบว่ามีหลาย part มากคือก็ฝั่งเราก็จะเป็นเรื่องครอบครัวด้วย
ครับ อืม
อ่ะพูด
เดี๋ยว spoil แล้วเนี่ย
กว้างๆไง
เป็นเรื่องครอบครัวเนี่ย spoil ละ
อ๋อ <laughs>
โอ้แค่นี้เอง
โทษนะคะดูรูปก็มีพ่อแม่ลูก
อ๋อ
ก็จะเป็นเรื่องครอบครัวด้วยหนึ่งแล้วก็จะมีพวกเราเองอ่ะที่เป็น
ครับ
part โรงเรียน
อืม
อืม
ก็จะมีอีกหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมี part ออฟฟิศของคุณพ่อด้วย
อ๋อ
อืม
ทีนี้ก็จะแบบว่า
ก็ได้เห็นหลายหลายส่วนของ
ใช
ใช
ชีวิต่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวการจัดการพ่อเลี้ยงเดี่ยว
่
ถูกต้อง
แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ปัญหาในโรงเรียน
ใช
รวมถึงออฟ่ฟิศอี
ใช่ค่ะ
ครับ
กว้าวอันนี้ spoil ไหมพี่
ครบมาก
spoil ไหมพี่พีท
ก็จบละ
จบเรื่องแล้ว
ก็คือตอนจบ
กว้างๆ
ไม่ต้องดูแล้ว
ตอนจบ
กว้าง
เนี่ยเหรอ
เหรอ
นะอ่ะช่วงนี้เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวงั้น spoil นิดนึงเลยมา
อ่า
ๆอ่ะทำไมคะ
อ่ะได้
นิดนึงนิด
ทำไมคะ
ยังไงก่อนเบรกก่อนเบรกนิด
เดียวนะ
มันยังไงคะ
นึง
ตอนจบนะครับ
อ่ะเบรกเลยแล้วกันไป
เศร้าครับ
อุ้ย
เศร้าครับ
เฮ้ย
ถามว่าหรอคะเศร้าเหรอคะ ปาดน้ำตากันหน่อยแหละ
กูนะเศร้า
อ๋อก็คือมีครบรสนั่นแหละสำหรับละคร
ใช่ใช่
ครบรถครบรถครบรถ
เรื่องนี้นะฮะ
แค่เพียงคิดถึงว่าเคยได้มี บางครั้งก็ยังชื่นใจ แม้จะมีเก็บไว้แค่ความทรงจำ
เอ อเกินเจ็ดป่ะเมื่อกี้
หุย
เกิน
ลองได้คุยแล้วมีลิขสิทธิ์แล้ว
อ๋อแต่เรา ดีลเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วง
เพราะมากประทับใจทุกครั้งที่ได้ยินพี่พีทร้องเพลง
อืมจริงๆคนนี้นี่
จริง
ค่ะ
ซึ่ง
สุดเลย
จริง
เอมบอกว่าได้ยินเป็นเนี่ยครั้งที่สอง
<laughs> เสียงสองเสียงสอง
แต่พูดให้ดูเวอร์ไว้
แกล้งกันเอง
เออเป็นยังไงบ้างอา
ให้ดู grand
ค่ะเป็นยังไงบ้างถามเลยเลยการเรื่องเพลงเมื่อกี้
ถามพี่พีทหน่อย สำหรับเพลงนี้ความทรงจำซึ่ง original ของพี่แอมเสาวลักษณ์
เป็นของพี่แอมสวรักษ์ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มาถ่ายทอดในรูปแบบสไตล์ที่ผมว่ามันฟังดูแล้วมันมันไม่ dark เท่าของพี่แอมปะของพี่ของพี่แอมก็อาจจะไม่ได้
อืม
dark แต่ว่ามันเศร้ามากดิ่งมาก
ก็ dark ของพี่ของพี่แอมจะเป็นความทรงจำที่เอ่อ ที่เป็นก็คือมันเป็นจริงๆเพลงนี้มันเป็นค่อนข้างมีความเป็น positive แต่มันเป็น positive ที่มัน จากไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
แต่ของเรายังเป็น positive ที่ยังจดจำได้อยู่
ครับ
ยังอยู่กับเราอะไรเงี้ย
ด้วยดนตรีต่างๆพี่พีทมันทำให้แบบ
ใช่ครับด้วยดนตรีที่ครอบไว้อะไรเงี้ย
อืมคือธีมก็จะสว่างสดใสขึ้นกว่านิดนึง
อืม มีความสว่างใช่ครับมีความอบอุ่นมีความเป็นแบบ Family เพราะว่าอันนี้เรา อย่างเพลงนี้อย่างตัวตัวผู้จัดเองตัวพี่เก๋เนี่ยเขาบอกว่าให้ เลือกเพลงนี้เพราะว่าอยากให้เป็นเป็นตัวแทนของ ความทรงจำของคนทุกคนในเรื่องนี้
อืม
คือใครฟังก็แบบ
ครับตัวละครทุกตัวอะไรเงี้ย
ยิ้มตามไปได้
ใช่
ครับผม อ่ะทีนี้พูดถึงน้องพลอยมนซะหน่อยเห็นว่ามีซีนที่เราต้องใส่เฝือก มาเข้ากองละครเหรอ
มันไม่ใช่
กระดูกแตก
คือเขาแตกจริง
มัน มันไม่มันไม่ใช่
เอาเหรอ อ๋อแตกจริงโอเค
มันไม่ใช่เรื่องของการทำงานค่ะแต่เป็นอุบัติเหตุจริงๆ
ครับ ครับ
ซึ่งแบบว่า
เจตสกีปะ
อะไรนะคะ อะอะไรนะคะ
เจตสกีปะ
ไม่ใช
ไม่น้ำแข็งปะ
่
อะไรปะ
ไอซ์ไอซ์สเก็ตปะ
ไม่ longboard
อ๋
เพราะว่า
เออบอร์ด
ซ้อมสำหรับแบบว่าอีกงานหนึ่ง
อ
คนละที่เลยอะไม่คนละเรื่องกันเลยเจ็ต
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
สกีคนหนึ่งสเก็ตน้ำแข็ง
คนละเรื่องกันเลยใช่ไหม
เดากันไปคนละทีสองทีแล้วก็ไม่ถูกด้วยนะ
เราก็คนละเรื่องกันหมด
ใช่ก็แบบอุบิเหตุก่อนก่อนที่จะถ่ายวันเนี้ยค่ะประมาณ
เรามี อ๋อ
เออ
สองวัน
ครับ
แล้วจริง ๆ คือเราต้องไปเล่นกับเขาด้วยทีนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนบท พี่เขาก็ปรับบทให้เลย
อ๋อปรับกันหน้างาน
ก็คือ ก็คือถ่ายครึ่งตัว
แค่ครึ่งตัวค่ะเป็นเหมือนเป็นเหมือนพัสดุชิ้นหนึ่งที่ทุกคนจับไปตั้ง
ใช่
อืม
แล้วก็ทำได้แค่หันหลังแล้วก็คัด
ได้ข่าวว่าพี่พีทก็คือช่วยแบกคุณด้วยเหรอ
อ๋อ
ก็เนี่ยเห็นไหมฮะทางขึ้นนะคะ
ทุกคนค่ะ
ที่ขึ้นไปชั้นสองอะฮะ
อ๋อ
อืม
ก็เนี่ยใครแบก
แบกทุกคน
ทุกคนได้แบกได้ขึ้นหลังทุกคนขี่หลังทุก
เพราะตัวใหญ่สุด
ก็เป็นการแบบทำงานเป็นทีมเวิร์กมากๆมัน
คนค่ะ ใช
ทีมเวิ
ต้องช่วยเหลือกั่นเนาะ
น่ารัก
ร์ก
มันยังไงมันก็ต้องถ่ายต่อ
มาก ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ
แล้วนี่โล location คือที่ไหนฮะเนี่ย
สวนสยามครับ
สวนสยามค่ะ
อ๋อมันดูมีเครื่องเล่นด้วยนะ
ใช่มันจะมีม้าหมุน่ไงสองชั้นไงแล้วเขาก็อยู่ดีก็อันตรธานพี่โดมจะถ่ายชั้นสองขึ้นมา
ใช อยากจะให้ขึ้นไปกันทุกคน
จะถ่ายชั้นสองไงกระเท
เออ
ชอบชอบ
ยก็แบกสิ
ขี่
อุ้ม
ก็นั่นแหละ
หลัง
ขึ้นไป
ก็หาม
เออ
เลย
กันไป
แบกขึ้นไปอย่างเงี้ย
เออส่วนอีกหนึ่งฉากค่ะที่เห็นว่าประทับใจกันมากคือฉากที่น้องยูเคแล้วก็เดน่าตกน้ำจำได้ไหมตอนนั้นน่ะเป็นยัง
ครับ
จำได้ค่ะ
ไงบ้างที่ต้องลงกันไปช่วย
อืม
โอ้โห
ตอนตอนนั้นตอนที่ตกน้ำใช่ไหมคะตอนนั้นก็แบบลังเลลังเลเอ้ยจะยังไงดีเพราะแบบปกติก็ไม่เคยลงน้ำคลองอะค่ะอันนี้ก็ครั้งแรกเลยตอนแรกกลัวมากกลัวว่าเหมือนแบบข้างล่างจะมีอะไรก็ตามที่เห็นในนั้นเลยค่ะ
ยูเคว่าไงอืม กลัวไหม อู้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  คือกลัวจริงเลย
ก็ยึกยึก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะยึกยึกยักยักกันอยู่นะ
<laughs> ที่ยากๆคือ
แล้วก็หล่นลงไปในน้ำ
อ๋
ตามที่
ใช่
อ
เห็น
ค่ะ
คือเดน่าต้องตกด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะต้องตกด้วยค่ะ
แล้วเรากลัวไหมอะ
เราก็กลัวเหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
น้ำน้ำคลองเพราะว่ามันมันคือน้ำจริงแล้วคุณอุ้ยคุณกระโดดสวยมากลงไปช่วยเขา
ใช่ฮะโอ้โหจังหวะนี้นะฮะช็อตนี้บอกเลยสโตกโอ้โหขึ้นมาขึ้นไส้อะครับ
โอ้โหไม่ กินน้ำไปไหมกินน้ำไปไหม
เหมาะกับเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ
ซุ่มปับบุ้มปับบุ้ม
อ่า ซึ่งจริงๆในในบ่อเนี่ยฮะมีงูด้วย
ไม่มี
ใช่
อืมมีจระเข้ครับผม
มีปิรันย่าฮะในเนี้ย
แฮ่อะไรครับเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยแต่น้องน้องเก่งมากเลยเนาะกับการที่ต้องแบบกล้าลงไปเลยอ่ะแล้วเราต้องไว้ใจกันด้วยอะใน
อ่า
ใช่ใช่
ทีม
ค่ะใช่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่พี่ๆทีมงานเขาก็เหมือนแบบ support กันนะคะใช่เขา
ใช
แต่มัน่นี้มันไม่ใช่เป็นคลองนะมันเป็นบ่อมา
ก็มีกู้ภัย
เป็นเป็นบ่อ
feel บ่อเป็น lake มากกว่าปะไม่เชิง
ไม่ใช่ไม่เชิงนะคะไม่แน่ใจ
อ๋อ
คลองซะทีเดียว
อืมก็มีการ safety ให้นักแสดงเรียบ่ร้อย
ใช
ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
อ่ะทีนี้ซีนว่ายน้ำของเรา
โอ้ครับผม
นะเขาบอกว่าต้องโฟกัสเลยสำหรับชอนแล้วก็กวินนะเป็นยังไงบ้างฉากนี้เล่าให้ฟังหน่อย
ครับ อ่า <laughs> ก็สนุกดีครับแล้วก็เออหนาว
วิววิวไหมปกติปกติเราเคยต้องแบบว่า
หนาวมากจริง
รับบทเป็นนักว่ายน้ำอะไรแบบนี้ไหม
นี่เรามีภาพเรียบร้อยคุณดูเอา
โอ้
ๆนี
เองเลยดีกว่
โหท่าโดด
่
า
ปกติเคยรับบทเป็นนักว่ายน้ำไหมไม่เคยครับไม่เคยรับบทใช่ครับเป็นเรื่องแรก
อ๋อนี่เรื่องแรกด้วยก็ได้ใช้ทักษะ skill ที่แบบเฮ้ยเราถนัดอยู่แล้ว
ใช่ครับที่ใช้มา ใช่แล้วก็จะมีพวกแบบเหมือน
อู้
น้องๆที่เขาเป็นแบบนักว่ายน้ำอ่ะมาช่วยว่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนแบบให้เขาดูท่าดูอะไรให้แต่ว่าเบสเคยเรียนว่ายน้ำมาอยู่แล้วตอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
อืม
ก็เลยได้ได้ใช้ skill
อ๋อ
ก็เดี๋ยวต้องรอ
ที่แบบ ที่แบบเรียนมา
ซีนนี้ซีนขายนะคุณผู้ชม
ครับผม
ใช่ฮะ
ต้องรอติดตามอ่ะถาม
เนี่ยโกรธมากเลยมันไม่ได้ไปดูวันถ่ายอ่ะ
<laughs>
ฮะ
เอาคุณอาไปไหนคุณอาจริงๆนะต้องไปดูเนาะ
ก็คุณอาไม่มีซีนในโรงเรียนไง
อ๋อคุณ
คุณอา
คุณ
อาต้องอยู่
เขาไม่ใช่
อาเลยก็
บ้านนะ
อาเบสไงเขาเป็นอาสาวคนนี้
คุณอาก็ ใช่คุณอาก็เลยแบบว่าวีนนิด
ค่ะ
ใช่
นึงว่าทำไมไม่พาคุณอาไปโรงเรียนด้วย
อืม
ทางทีมงาน
ค่ะถามคุณพี่นัทบ้างดีกว่า
พี่นัทพี่นัท
ซีนไหนที่ประทับใจไหมที่รู้สึกว่าเอออยากให้แฟนๆรอคอย
อืมจริงๆแบบผมก็ได้ดูเหมือนในเขาก็ส่ง Google Drive มาให้ดูตั้งแต่ตอนหนึ่งตอนสองนะแล้วผมรู้สึกที่ประทับใจก็คืออาจจะไม่ใช่ซีนผมด้วยซ้ำมันจะเป็นซีนของแบบความน่ารักของทุกคนอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันแบบผมดูไปยิ้มไปตลอดนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วผมก็อยากให้มันได้ฉายเร็วๆมากตอนนั้นคือแบบอยากจะส่งให้เพื่อนดูด้วยแต่แบบเขาบอกห้ามส่งไงแต่แบบ
อืม
อ๋อ
เฮ้ยดีใจมากครับที่ได้ฉายครับ
อ่ะคืนนี้ส่งได้แล้ว
อ่าส่งได้ครับใช่
สามทุ่มสี่สิบนาที
ครับใช่
ห้ามพลาด
ส่ง
เลย
ครับ
ได้แล้ว แล้วอย่างคุณนัทนี่มีเขาเรียกว่าซีนที่ต้องปะทะคารมกับพี่ตุ้ยไหม
ค่ะ
มันก็ <coughs> มีบ้างครับก็คือเหมือนตัวละครผมเนี่ยจะเป็นเหมือน
อืม
ท่านประธานที่เหมือนจะดูเพียบพร้อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบ
ครับ
เขาก็ชอบลันตาแล้วจริงๆแล้วถ้าลันตาเขา ชอบบุริศมันก็อาจจะแบบทุกอย่างอาจจะง่ายกว่านี้ไงเพราะว่าแบบ
อืมอืม
ไม่ต้องมีเรื่องคอนฟ
จริง
lict ต่างๆกับแบบทั้งอาจจะภรรยาเก่าทั้งมีลูกอันนี้ก็คือแบบเขาพร้อมและเขาโสดแล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องความรักอ่ะ
ครับ อืม อืม อืม
มันเป็นเรื่องของหัวใจไงครับ
โอ้โหเสียงหล่อขึ้นมาทันทีเลยนะคุณนัท
ใช่ครับ ใช่ครับก็เลยต้องติดตามครับ
เอ
<coughs> ขอยาอมหน่อย
อ
อาท้ายนี้นะคะเดี๋ยวเราขอตัวแทนละกันเป็นน้องแม่ฝากหน่อยดีกว่า
นี่เลยนี่เลย
นี่ทุกคนโหวตมาที่หนูนะลูก
ฝากละครหน่อยค่ะยูเค
ใช่แล้ว
ก็นั่นแหละค่ะวันนี้นะคะ เรื่องกั๊กนักรักซะเลยค่ะ on วันแรกนะคะ ที่ช่อง PPTV HD สามสิบหก ค่ะ on ทุกๆวันพุธและพฤหัสค่ะ
เย
อืม
แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะที่
้
ทรู ไอ ดี ค่ะ เวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า ค่ะ
โอ้เป๊มาก
เอ๊ะ
ส่วนถ้าใครจะดูสดก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะทางช่อง PPTV HD ของเรานะฮะสามทุ่มสี่สิบหรือว่าทางออนไลน์ก็มีเป็นเว็บไซต์พีพีทีวีเอช
พลอยขอให้พี่รันเลิกยุ่งกับครอบครัวพลอยได้ไหมคะ
ดี สามสิบหก เช่นกันนะครับ
แต่ถ้าย้อนหลังก็ ทรู ไอ ดี นะคะตอน
ใช่เลย
ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีก็ฝากไว้ด้วยสำหรับกั๊กนักรักซะเลยสนุกแน่นอนค่ะคุณผู้ชมอืม
ใช่จ้าวันนี้ขอบคุณทั้งหกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ับขอบคุณครับ